ที่นางทำสำเร็จต้องไม่ใช่เพราะข่าวการตรวจค้นวังเป็นแน่ นางจะต้องรู้ล่วงหน้าอยู่นานแล้ว ถึงได้ใจเย็นไม่รีบร้อน แต่ว่าข้าไม่ได้มีหลักฐานแน่นหนา
ไม่ใช่ทุกเรื่องล้วนต้องการหลักฐาน ท่าทีของไทเฮา ก็อธิบายชัดเจนแล้ว
ก็ใช่นะ แม้ไทเฮาคิดจะโยงเรื่องไปถึงตระกูลเยียน แต่จะรับมือกับข้าก็ไม่จำเป็นต้องอ้อมค้อมเช่นนี้ จึงจะเป็นไปได้แค่ไทเฮาอยากจะปกป้องคนร้าย
ในเมื่อเจ้าได้คำตอบแล้ว คิดจะรับมือยังไง
ตัวข้าไม่ได้ทำเรื่องที่ผิดกับคนอื่น นางอยากทำร้ายข้า ถ้าไม่ทำกลับไปบ้าง นางอาจจะคิดว่ารังแกข้าได้ง่าย ในเมื่อนางกล้าทำให้ข้าไม่เป็นสุข เช่นนั้นต่อไปข้าก็จะทำให้นางร้อนรน กินไม่ได้นอนไม่หลับ
ความกล้าหาญนั้นดีแต่ถ้าไม่ดูสถานการณ์ก็คือความโง่เขลา อย่าเพิ่งรีบร้อนลงมือ คิดให้ดีก่อนค่อยทำ
ขอบคุณอาจารย์ที่ชี้แนะ
จริงสิ เมื่อครู่เจ้ายืนทำอะไรอยู่
ศิษย์ปลอดภัยเพราะได้เท้าจางช่วยสืบเรื่องจะไปขอบคุณต่อหน้า
จางเจอเหรอ เจ้ารู้จักจางเจอด้วยเหรอ เกี่ยวข้องอะไรกัน
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันข้าก็แค่ชื่นชม
ชื่นชมเหรอ
ใต้เท้าจางมีชื่อเสียงดีงามเป็นขุนนางน้ำดีมีเพียงแค่เขาที่ยินยอมช่วยข้าตอนมีภัยข้าชื่นชมเขาขอบคุณเขา
เจ้าชอบจางเจอเหรอ เจ้าชอบตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เยียนหลินรู้เรื่องไหม
ข้ากับเยียนหลินเป็นเพียงสหายกัน
แล้วกับจางเจอเป็นรักเช่นหนุ่มสาวเหรอ
นี่มันเป็นเรื่องของข้า
ถ้าข้าเป็นเยียนหลิน จะถลกหนังของเจ้า เลาะกระดูกทรยศของเจ้าซะ ต่อให้เจ้าได้ยินชื่อเสียงของจางเจอจึงแอบชื่นชม เมื่อได้พบเกิดมีใจปฏิพัทธ์แต่อาจจะไม่ใช่เจ้าที่ชื่นชอบอยู่ฝ่ายเดียว ต่อให้เจ้าชอบเขาก็ไม่แน่ว่าเขาอาจจะเอื้อมมือมาหาเจ้า
ท่านต่างหากอาจจะเอื้อมพูดจาเพ้อเจ้ออะไรกัน
ข้าจงใจว่าจางเจอนิดเดียว เจ้าก็เต้นเร่าๆแล้ว พูดจาไม่กี่คำก็เผยจุดอ่อนตัวเอง เจ้าคิดว่าข้านั้นเป็นคนดีมากพอให้เชื่อใจ หรือเจ้าคิดว่าทุกคนเป็นคนดี ไม่คิดระวังใครทั้งนั้น ถ้าข้าเป็นเจ้า ชอบใครก็จะเก็บไว้ตลอดไป ไม่ป่าวประกาศออกมาไม่ให้คนอื่นได้รับรู้ โชคดีที่เจ้ามาเจอข้า เลยไม่ทำอะไรเจ้าตอนนี้ถ้าต่อไปเจ้าได้เจอคนอื่น ที่คิดลงมือกับเจ้าจัดการเจ้า ก็จะเริ่มลงมือที่จางเจอก่อน เมื่อถึงเวลานั้นเจ้าก็คอยดู ว่าทำร้ายคนอื่นทำร้ายตัวเอง มันเขียนอย่างไร